ท่านคุกกี้รสหอยเป๋าฮื้อทำไมมันเงียบไปล่ะ กระหน่ำทั้งตอร์ปิโดแล้วก็ฉมวกลงไปขนาดนั้นแล้ว
อืม เดี๋ยวก็ลอยขึ้นมา รอก่อนสิ แปลกๆฮะ ลางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่มันเสียงอะไรกัน
อะอะไรนะ ดูท้องฟ้าสิกำลังมืดลงเรื่อยๆ
มรสุมมรสุมกำลังจะมาอีกแล้ว เย้เมื่อเมื่อกี้มีอะไรอยู่ใต้น้ำด้วย
อะไร นางเงือกอัญมณีสีขาวนั่นหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่สีขาวแต่เป็นสีน้ำ
มันกำลังวนเวียนอยู่รอบเรือนั่นอะไรอ่ะ
ลมฝน คลื่นลมแรงมาก สมอเรือแตกแล้วเรือเรา
ทั้งหมดตั้งสติหน่อยถ้าทนมรสุมได้ก็ผ่านไปได้ เสียงหัวเราะอะไรกัน
เจ้าแห่งทะเลเจ้าแห่งทะเลนี่เจ้าแห่งทะเลกำลังโกรธ
เฮ้ย เรื่องแบบนั้นมันมีที่ไหนกัน
ปีศาจ ปีศาจทะเล
แก แกคือ นี่มันเกิดอะไรขึ้น นางเงือกไข่มุกสีขาวนั่นล่ะ ทั้งหมดจัดระเบียบอย่างนี้มีแค่นางเงือกนั่นตัวเดียวนั่นแหละ แค่ยิงปืนใหญ่กับฉมวกไปก็ชนะแล้ว
ชนะเหรอกล้าดียังไง พวกคุกกี้ต่ำต้อยโง่เขลา จะไม่มีเศษซากของพวกเจ้าสักชิ้นที่ได้กลับขึ้นฝั่ง
ไม่นะ สมบัติฉันสิ่งมีชีวิตลึกลับของฉัน ไม่
ค่อยเงียบลงหน่อย คุกกี้ที่ส่งเสียงกรีดร้องหายไปหมดแล้ว ทั้งเสียงฉมวก เสียงปืนใหญ่ เสียงเอียดอาร์ตของเรือ ไม่มีแล้ว ข้าจัดการทั้งหมด ทำให้มันเงียบหายไปตลอดกาลไงล่ะ <laughs> รู้สึกเหมือนพลังเอ่อล้นไปทั่วร่าง ราวกับว่าในที่สุดก็ได้รับอิสระทั้งหมด เอาล่ะ เห็นแล้วใช่ไหม ตอนนี้ทะเลแห่งนี้ ก็กลายเป็นทะเลสีดำของข้าแล้ว และทันทีที่พวกคุกกี้ก้าวเท้าเล็กๆหวานๆเข้ามาที่นี่ ข้าก็จะตุ้ม ทำให้กลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยไงล่ะ <laughs>
คุกกี้คริมสันโครัลทะเลกลายเป็นสีดำแล้ว
อาณาจักรก็พังพินาศแม้แต่น้ำตาแห่งนางฟ้าทะเลก็มองไม่เห็น คงจะระเบิดพลังมหาศาลออกมาจริงๆ
ต้องเป็นคุกกี้ไวท์โพลแน่ๆ
ชาวเมืองไม่อาจอยู่ได้โดยไร้อาณาจักรหรือร่องรอยของท่านเทพแห่งท้องทะเลหรอกนะ ยังไงก็ต้องย้ายไปทะเลอื่น
คุกกี้คริมสันโครัลแล้วน้องเล็กล่ะ คุกกี้ไวท์เพิร์ลน่ะ
ตอนนี้เจ้านั่นไม่อาจจากที่นี่ไปได้แล้ว เพราะทะเลสีดำก็คือตัวตนของเจ้านั่น
คุกกี้ไวท์เพิร์ล
เจ้าเด็กนั่นจะต้องทำได้ดี เพราะตอนนี้ได้รับสิ่งที่ปรารถนาที่สุดแล้ว ยังไงก็ต้องปกป้องทะเลของตัวเอง ที่เฝ้าฝันจะปกป้องให้ได้
ใช่แล้วจากนี้ไปคงไม่มีใครก้าวเข้ามายังทะเลนี้ได้แล้วมั้ง
ก่อนจากไปก็อยากจะร่ำลาเป็นครั้งสุดท้าย
ถ้าทำแบบนั้นได้ก็คงดี แต่ทะเลในตอนนี้คงยังไม่ปลอดภัย
พวกเราไม่มีเวลาแล้ว ตรวจดูผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วเตรียมออกเดินทาง
ได้
อาณาจักรของเราที่เคยงดงาม จะคงอยู่ชั่วนิรันดร์ในตัวเจ้า ตราบใดที่ทะเลสีดำของเจ้ายังอยู่ แต่ว่าต่อไปถ้าพวกเราคิดถึงเจ้า ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี อยู่ที่นี่ให้ดีล่ะ คุกกี้ไวท์เพิร์ล
เรื่องราวก็เป็นแบบนี้ และนี่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแสนนานแล้วล่ะ
คุกกี้ลูกอมรสมิ้นท์เธอรู้เรื่องราวมากมายจริงๆเลย
ถ้าตั้งใจฟังเสียงคลื่นก็จะได้ยินอะไรมากมายเลยนะ ต่อให้เป็นเรื่องจริงของข่าวลือที่ผ่านมานานแล้วก็เถอะ
ไม่คิดเลยว่าเรื่องของหอคอยคลื่นน้ำแข็งกับทะเลสีดำจะเกี่ยวพันกันแบบนี้
เพราะว่าทะเลน่ะกว้างใหญ่มาก แล้วคลื่นก็ไม่เคยหยุดนิ่ง จิตใจที่แฝงอยู่ในหอคอยคลื่นน้ำแข็งที่ส่องประกายและสูงตระหง่านนั่น จะถูกส่งผ่านลงไปถึงใต้ทะเลลึกๆนั่นไหมนะ
นั่นสิ มีคำกล่าวที่ว่าการสะบัดครีบเล็กๆก็อาจก่อให้เกิดคลื่นลูกใหญ่ได้เหมือนกันนะ
ตอนนี้คุกกี้แบล็คเพิร์ลจะรู้สึกยังไงนะ
ไม่มีใครอย่างรู้จิตใจของทะเลได้หรอก แต่บางทีอาจจะดีใจอยู่ก็ได้นะ
ดีใจงั้นเหรอ
อืม เวลาที่ได้รับสิ่งที่ปรารถนาน่ะ มันบอกไม่ถูกเลยว่าดีใจแค่ไหนใช่ไหมล่ะ
ถ้างั้นความคิดถึงจากยอดหอคอยคลื่นน้ำแข็งที่ส่งไปยังแสงจันทร์ จะมีวันได้เปลี่ยนเป็นความดีใจบ้างไหมนะ คุกกี้นางฟ้าทะเล อะ คุกกี้ฉลามเชอร์เบตจะขึ้นมาบนนี้เหรอ
อือ ได้คุยกับเธอแล้วสนุกมากเลยน่ะ ถ้าได้นั่งคุยกันบนปลาวาฬก็คงจะสนุกขึ้นไปอีก
ก็ดีนะ ปลาวาฬมิ้นของฉันก็คงจะชอบใจเหมือนกัน ใช่แล้ว ทะเลที่มองจากข้างบนก็สวยมากเลยนะ ท้องฟ้าแจ่มใสเหมือนทะเลระยิบระยับเลย อืม ก็เลยยิ่งเห็นชัดกว่าเดิม หอคอยคลื่นน้ำแข็งกับทะเลสีดำที่อยู่ไกลๆตรงโน้นน่ะ
<laughs> มีคุกกี้จอมโง่เขลาเหยียบย่ำเข้ามาในทะเลนี้อีกแล้วสินะ อืม แบบนี้ก็สนุกสิ คราวนี้จะทำลายยังไงดีล่ะ <laughs> เรือใหญ่ไม่เบาเลยนี่ อยากเอามาเล่นจริงๆยกหัวเรือขึ้นก่อนดีไหมนะ ไหนดูสิ
เฮ้ยน่ากลัว คุกกี้ทั้งหมดที่เข้ามาในทะเลนี้ก็สัมผัสได้กันทั้งนั้น แต่ท่านก็ยังจะดื้อดึงอีก และจะทำไงได้ล่ะเนี่ย ถ้าเอารูปปั้นสีขาวแขวนไว้ที่หัวเรือจะไม่เป็นไรแน่เหรอ เห็นบอกว่าต้องเอามาด้วยก็เลยเอามา มีอะไรอีกไหมนะ อ้อและอัญมณีเล็กๆเนี่ยมันอะไรกันนะแปลกดีแฮะ ต่อให้เวลาผ่านไปก็ไม่ซีดลงเลยส่องสว่างสดใสจริงๆที่ลือกันว่าเป็นไข่มุกที่ให้มานี่ท่าทางจะจริงละมั้ง ใช่แล้วนางเงือกอัญมณีสีขาวสินะ
แสงนั่นมันอะไรนะ ในทะเลมืดๆแบบนี้ แสงจันทร์งั้นเหรอ ไม่สิ ไม่ใช่ แสงนี่มัน น้ำตาของนางเงือกที่จะไม่ร้องไห้อีกต่อไป ใครนะ ใครกัน อ้า หัว ปวดหัว
เธอคือดวงจันทร์ของฉัน
ถ้าสิ่งที่เจ้าต้องการสำเร็จลุล่วงแล้ว ก็จงกลับมาหาข้า เสียงนี้ ความทรงจำนี่ ใช่แล้ว นึกออกลางๆแล้ว ครั้งหนึ่งเคยมีทะเลที่ส่องประกายสำหรับข้า ที่ทะเลนะ ไม่มีอะไรหลงเหลืออีกแล้ว